อืมลอยมาอีกแล้ว บอกเลยว่าแต่ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Nut Channel นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อยากลองแหกตำราดู นี่ครับ วันนี้มาแหกตำราตัวนี้ฮะ ทาร่าครับผม นี่ครับผมเล่นไปเมื่อวาน แหกตำราครับ ทาร่าฟาร์ม เดี๋ยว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  ไหวปะวะเนี่ย แหกตำราจริงวะเนี่ย ไหวปะวะ อ่ะ ก็มาดิครับ แล้วทุกคนดูนะฮะแหกตำราแบบไหน นี่ครับ โอ้ยล่างโดน มารวมรวมรวม เจ็บเหลือเกิน
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว เดี๋ยวกูมา
แตก สวย แก๊ก แก๊กเหรอ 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 อุ๊ย สวย แตกครับผม โดน โดน ไม่ถึงอีก ทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม อืม สวย สวยครับ คิกซี่ คิกซี่ คิกซี่
หัวเอาไปฝ่าป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว
ถอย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  บอกเลยว่าแตก คิกซี่ถอยมา ไอ้เหี้ยแวนสวย แตกครับแตกครับผม แตกครับผม แตกครับ ลอยมาอีกแล้ว แตกบอกเลยว่าแตก บอกเลยว่าแตกโอ้ โอ้โอ้โอ้ยรอดเว้ย ก็มาดิครับสายทีไวด้วย คิซี่ไหวป่ะ โอ้ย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  แวน โอ้ยไอ้เหี้ยโดน โอ้ยเหี้ยเอ้ย พะโลหีหาละ สวย สวยมาก จบเลยจบเลย จบได้จบเลย คิกซี่ตีป้อมเร็ว เยดเคเอาว่ะ สวย จบได้ปะเนี่ยอ้าวอ้าวคิตตี้อยู่คิตตี้อยู่ อ๋อไม่จบอีก สวยครับ อย่าบอกคิตตี้แตก คิตตี้แตก
My spear shall deliver justice.
บ๊ายบายครับทุกคน
It's black and white.